สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นาทีขนลุก งูเหลือมพี่เบิ้ม ห้า เมตร เลื้อยผ่านหลังคา โชว์สกิลข้ามต้นไม้สูงสะพรึง เว็บไซต์ New York Post รายงานเรื่องราวคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ โดยมียอดวิวมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านวิว หลังจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปสุดสะพรึง ขณะที่ครอบครัวในออสเตรเลียกำลังกินอาหารเที่ยง นาทีงูเหลือมตัวเบิ้มยาว ห้า เมตร เลื้อยไปบนหลังคาบ้าน ทำเอาคนทั้งโซเชียลขนลุกไปตามๆกัน คลิปวิดีโอที่เป็นกระแสดังกล่าวเกิดขึ้นที่รัฐควีนส์แลนด์ โดยเจ้าของคลิปได้โพสต์ พร้อมระบุข้อความว่า มีเฉพาะในออสเตรเลียเท่านั้น ที่คุณจะเห็นงูเหลือมลายพรมยาว ห้า เมตร ในเขตชานเมือง ภาพในวิดีโอแสดงให้เห็นงูเหลือมลายพรมขนาดยักษ์กำลังเลื้อยจากหลังคาบ้านไปบนต้นไม้ใกล้เคียง ก่อนที่งูเหลือมจะเลื้อยจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ขณะที่ทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่เห็นเหตุการณ์ต่างอุทานประหลาดใจและลุ้นระทึก โดยคลิปดังกล่าวทำเอาหลายคนสงสัยว่างูเหลือมตัวนี้สามารถเลื้อยบนที่สูงจากหลังคาบ้านไปต้นไม้สูง และเลื้อยไปที่ต้นไม้อีกต้นหนึ่งได้อย่างไร นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านงูกล่าวว่างูเหลือมลายพรมสามารถไต่ต้นไม้ได้ เนื่องจากมีกล้ามเนื้อกระจายเท่าๆกัน ซึ่งช่วยยึดต้นไม้ไว้ได้ ขณะเดียวกันทางด้านผู้เชี่ยวชาญได้เตือนประชาชนว่าอย่าเข้าใกล้มันมากเกินไป เพราะปกติแล้วแม้งูเหลือมชนิดนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่พวกมันจะกัดหากรู้ว่าถูกคุกคาม ทั้งนี้นักจับงูยังเตือนอีกว่างูเหลือมลายพรมมีฟันเล็กๆ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ซี่ ดังนั้นฟันขนาดใหญ่ของมันก็สามารถสร้างความอันตรายให้คุณได้ ถ้ามันจับคุณได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ